สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้โมนาจะ morning เหมือนเดิมเนาะ ยังอยู่ในที่นอน วันนี้โมนาจะมานินทาฝรั่งให้ฟัง นินทานิสัยฝรั่ง ไม่ใช่นินทาหรอกเล่าสู่กันฟังเนาะหนึ่งวันนั้นก็ ไปได้ยินคำพูดจากรุ่นพี่มาเนาะหนึ่งการที่เราได้ยินอะไรที่มัน มีความดีความงามหรือว่าเป็นการแบ่งปัน อะไรที่พอ ช่วยกันได้หรือให้กันได้สำหรับ พี่ๆน้องๆสายฝอเนาะที่จะกำลังกำลังนะคะกำลังจะเดินทาง ทางนี้เนาะ คนไหนที่เขาเดินทางไปแล้ว ก็ดีใจด้วยได้ดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่ตัวเราแหละเหมือนอย่างที่โมนาพูดทุกคลิปนั่นแหละค่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราเนาะ วันนี้โมนาจะมานินทาอะไรโมนาจะมานินทา อ่านิสัย นิสัยของ ของฝรั่ง นิสัยของฝรั่ง อันนี้เอานินทาคือคนใกล้ตัวก่อนเลย มันเป็นอะไรที่น่าพูดมากค่ะมันเป็นอะไรที่น่าพูดมากว่านิสัย ของเขาทั้งสองคนไม่เหมือนกัน โมนาทำไมถึงมีข้อเปรียบเทียบใช่เพราะว่าอดีตสามีของโมนาเสียชีวิตและโมนาอยู่กับเขามาสิบกว่าปีเนาะมันก็เลยมีอะไรหลายๆอย่างที่ อ่าน่าเอามาเล่าให้ฟัง สมัยก่อนที่ยังไม่ทำ YouTube ก็ ก็ก็มีเพื่อนเล่าสู่กันฟังนี่ก็คือสามคนเพื่อนสามสี่คนที่เล่าสู่กันฟังที่รู้ไส้รู้พุงกันซะส่วนมากก็คือสามสี่คนโมนาจะพูดกันแค่นั้นก็คือหนึ่งเรา ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องไปบอกบอกเรื่องราวของเราทุกเรื่องให้กับทุกคนได้รู้เนาะแต่อันนี้คือ ทำไมถึงเอาแกมาพูดก็เพราะว่าหนึ่ง ความดีความงามของแกมันก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ โมนาจะพูดตั้งแต่เรื่องตื่นนอนเลยนะสำหรับผู้ชายฝรั่งสองคนที่โมนาเจอมา คนเอ่อ คนแรกอดีตสามีโมนาจะพูดคนแรก กับคนปัจจุบันนะคะโมนาจะพูดคำว่าคนแรกคนแรกคืออดีตสามีของโมนาตั้งสิบปีที่แล้วเนาะ ส่วนคนที่สองก็คือ คนปัจจุบันคนปัจจุบันก็คือเพิ่งเริ่มต้นใหม่ทำไมโมนาถึงทำคลิปสายฝอทำไมจะต้องไปแนะนำเขาอย่างนู้นอย่างนี้คือโมนาอยากให้ทุกคนรู้ว่าหนึ่งทุกคนที่หาที่ประเทศไทยกับตอนนี้ที่โมนาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่อยู่ที่ต่างประเทศ มันมีอะไรที่พอแบ่งปันกันได้บ้างโมนาก็อยากแบ่งปันเนาะแบ่งปันในการเรียนรู้ค่ะ หนึ่งการเรียนรู้นิสัยคนอื่นถ้าเรารู้ไว้เป็นแนวล่วงหน้ามันก็ดีนะคะพูดถึงว่าก็ยังมีเขาเรียกเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรก็ยังมีลูกศรให้เราได้รู้ว่า เราจะเดินไปไปแบบโมนาไหมเราจะเดินไปแบบคนนู้นไหมเราจะเดินไปแบบคนนี้ไหมเนาะคือหนึ่งถ้า สมัยนี้มีพี่ๆน้องๆคนไหนที่เขามีแฟนฝรั่งแล้วแล้วเขามาเล่าให้เราฟังอ่ะมันก็เป็นอะไรดีที่มันเป็นเหมือนเหมือน เหมือนนั่นแหละเหมือนเหมือนมีทางให้เราได้ได้วิ่งไปแล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะวิ่งตรงทางนั้นไหมหรือว่าเราจะวิ่งเข้าซอยซอยซ้ายซอยขวามันก็อยู่ที่ตัวของเราเองนะคะเนาะโมนาก็พูดต่อเรื่อง เรื่องสามีนิสัยนิสัย นิสัยสามีหนึ่ง เอ่อตั้งแต่เริ่มตื่นนอนเลย ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนยันนอน เนาะ เรื่องที่นอนเออเรื่องที่นอน คนนี้อ่าคนก่อนเขาจะเป็นอะไรที่เป๊ะมาก แต่เขาตื่น เขาก็จะตื่นพร้อมๆกับเรานะคนนู้นนะจะตื่นพร้อมๆกับเราเลยคือ จะ ถ้าเขาตื่นก็เหมือนว่าเราต้องตื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลานอนอ่ะเขาจะเปิดหน้าต่างนอน เปิดหน้าต่างนอนคนเก่านะคะ คนแรกคนแรกคนแรกจะเปิดหน้าต่างนอนคือเปิดหน้าต่างนอนคือจะเย็นตลอด พอมาคนที่สองคนที่สองก็เปิดหน้าต่างนอนอันนี้ก็ยังพอเข้าเข้าใจได้ว่าเออเหมือนกันบางคนบางบ้านเขาไม่เปิดหน้าต่างนอนคือไม่เปิดไม่เปิดหน้าต่างนอนแต่ก็คือ อากาศมันเย็นนะเนาะอากาศมันเย็นมากในในห้องนอนในห้องนอนมีเครื่องทำความร้อนไหมต่างประเทศมีนะคะแต่ แต่บางบ้านจะจะจะไม่เปิดเนาะส่วนมากโมนาก็ไม่เปิดนะตั้งแต่อยู่อพาร์ตเมนต์ยันอยู่บ้านโมนาก็ไม่เคยเปิดนะคะอ่าเครื่องทำความร้อนในห้องนอนเนาะ การนอน การนอนนี่ก็คือ ก็จะนอนด้านนอนด้านเดียวกันผู้ชายนอนขวาผู้หญิงนอนซ้ายสำหรับโมนาปัจจุบันก็ยังผู้ชายนอนขวาผู้หญิงนอนซ้ายเนาะตื่นนอนมานี่ก็คือ คนเก่าจุ๊บจุ๊บเราก่อนออกจากที่นอน คนใหม่นี่ก็จุ๊บก็ยังจุ๊บอยู่ก็ยังคือยังเหมือนกันนะเนาะมันเป็นอะไรที่ยังเหมือนกัน พอหลังจากตื่นนอนไปแล้ว คนคนเก่า คนแรก คนแรกของโมนาเขาจะเก็บที่นอนเรียบร้อยเลยเขาเป็นคนที่เรียบร้อยมากบอกตรง คนแรกนี่เรียบร้อยมาก คนที่สองนี่ จะจะจะไม่เก็บที่นอน เพราะว่าเขาจะไม่ให้ที่นอนเวลาเวลาเขาเขา เขาเรียกอะไรเขาเก็บอ่ะ มันจะเป็นที่นอนแบบแบบนอนใครนอนมันนะคะผ้าห่มเนาะให้รู้ว่าเป็นที่นอนแบบนอนใครนอนมันก็คือ มันจะม้วนพับแบบนี้ค่ะเนาะม้วนพับแบบนี้ก็คือผ้าห่มนะคะผ้าห่มผืนหนึ่งม้วนพับครึ่งหนึ่งอันนี้คือเขาจะจะวางอย่างนี้ของเขาเลย คนคนคนแรกอ่ะ คือเขาจะ กระพือเวลากระพือเวลากระพือเราเวลาเรานอนข้างๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย มีลมผ่านเราทำให้เราสะดุ้งตื่น แต่คนที่สองนี่จะไม่จะไม่เก็บที่นอน จะไม่เก็บผ้าจะสบายสบายคือปล่อย ปล่อยคือปล่อย ปล่อย ปล่อยที่นอนให้ปล่อยผ้าห่มให้มันอยู่ครึ่งนึงเลย แล้วเขาก็จะลุกออกไปเลยพอเขาลุกออกไปเลยนี่ เราตื่นทีหลัง ความที่ว่าเขาไม่พับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราตื่นค่ะ เพราะว่าความเขาไม่อยากให้เราตื่นเนาะเขาก็จะลุกขึ้นไปเลย นั่นแหละ มันก็เลยเป็นอะไรขนาดเรื่องนอนนะ เรื่องนอนเล็กๆน้อยๆนี่มันก็มันก็ทำให้ให้เรารู้ว่า คนไหนตื่นแล้วเป็นยังไงเนาะพอพอพอตื่นไปแล้ว ตื่นเช้ามาก็คือ ก็ยังได้ได้มีเก็บอ่ามีเล็กๆน้อยๆมาหยอดกันเนาะก็คือเล่นกันบ้างนอนคุยนอนอะไรก็คือสนุกสนานกันไปเนาะค่ะยังไงก็ อันนี้ก็แค่เล่าให้ฟังเรื่องที่นอน เล่าให้ฟังเรื่องที่นอนว่านอนไม่ ตื่นนอนเช้าก็จริง แต่ถ้าว่าเขาสลัดที่นอนแล้วก็พับผ้าเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกตัวไปด้วยเนาะมันก็ทำให้เราตื่นไปด้วย แต่คนปัจจุบันนี่เขาไม่ต้องเลยค่ะ สบายสบายไม่ไม่อะไรเลย คนปัจจุบันนี่ก็คือ ไม่เก็บที่นอนเราต้องเก็บเอง โอเคเดินออกจากห้อง <laughs> เรียบร้อยเรื่องที่นอน เรียบร้อยเรื่องที่นอน กุมอนมูละ มูเลอร์ตื่นนอนแล้ว ลุงไปทางไหนลูกหืม ลุงไปทางไหน มูเลอร์ตื่นนอนแล้ว สวัสดี สวัสดี นอกบ้านตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ก็ยังครึ้มๆนะเมื่อวานมีแสงมากกว่านี้เนาะโมนาก็มีดอกไม้เล็กๆน้อยๆเนาะในบ้าน เล็กๆน้อยๆมีสีสันค่ะ มีดอกกล้วยไม้ชอบกล้วยไม้เนาะเริ่มออกแล้วเนี่ย กล้วยไม้ในบ้าน ลุงไปทางไหนเนาะ ลุงเข้าห้องน้ำ มูเนอร์นะเห็นไหมตอนที่โมนานั่งอยู่ในห้องนะเสียงดังมากพอตอนนี้โมนาออกมานอกห้องนอน เงียบปั๊บ คือคงจะคุยแข่งกับโมนาเลยแหละมูเลอร์ โอเคค่ะวันนี้ก็ได้ มารู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฝรั่งในห้องนอนเนาะ เดี๋ยวโมนาขอตัวล้างหน้าแปรงฟัน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโมนามาเมาส์มอยเรื่องผู้ชายต่อ วันนี้เมาส์เบาๆเรื่องเบาๆเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ